แจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ที่ไหน ช่องทางในการแจ้งเรื่องร้องเรียนยาเสพติด ปัจจุบันสามารถทำได้ หก ช่องทางค่ะ หนึ่ง แจ้งผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก สำนักงานปปส สอง ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานปปส ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น ซี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม ผ่านตู้ปนหนึ่งสองสาม สามเสนใน พญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ แจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ ห้า ส่งจดหมายแจ้ง สำนักงานปปส เลขที่ ห้า ถนนดินแดง แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หก เดินทางมาแจ้งด้วยตนเองที่ สำนักงานปปส เมื่อพบผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แจ้งหรือร้องเรียนมาที่ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนยาเสพติด หนึ่งสามแปดหก แจ้งเบาะแสยาเสพติด โทร หนึ่งสามแปดหก สำนักงานปปส มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด